ดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราพามาชมกับรถยนต์ที่เป็นสีทูโทนนะคะ สวยดูดีค่ะ Mitsubishi Strada รถกระบะมือ 2 ปี 03 เกียร์ธรรมดา ราคา 129,000 บาทค่ะ รถบ้านสวยๆเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ 2,800 cc เป็นรถปี 03 เดิมๆบางๆทั้งคันค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวย พวงมาลัยพาวเวอร์ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทั้งคันนะคะ ประตูเป็นระบบเซ็นทรัลล็อก มีกุญแจรีโมทค่ะ ช่วงล่างดี ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ ภายในสวย ภายนอกดูดีค่ะ โดยรวมแล้วก็รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ สนใจเน้นติดต่อกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ไปดูตัวจริงกันได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เบอร์โทรติดต่อสอบถามข้อมูลก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจยังไงสามารถติดต่อนัดหมายไปชมรถด้วยตนเองได้ค่ะ ไปทดลองขับ ตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ได้ชมกันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ